สวัสดีค่ะ คุณย่าในต่างแดนวันนี้พาเข้าครัวค่ะ ซึ่งคุณย่าในต่างแดนเข้าครัวไม่บ่อยนะคะ <laughs> อันนี้วันนี้จะพามาทำปอเปี๊ยะ แล้วอันนี้สูตรใครก็สูตรใครนะคะ จะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แต่ละคน เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมของคุณย่ามี อันนี้นะคะก็จะปอก อันนี้นะคะ ปอกแครอทของคุณย่าก็จะมีแครอทมีแอปเปิลมี หมูสับหรือจะเป็นไก่สับ เนื้อสับก็เลือกเอานะคะ แต่คุณย่าใช้หมูสับ แล้วก็กะหล่ำ แครอทแอปเปิล แล้วก็ หอมใหญ่ Zwiebeln นะคะ หอมหัวใหญ่ ประมาณหัวหนึ่ง หมูผักก็เลือกเอาตามชอบ แต่ที่บ้านจะชอบใส่ผักเยอะๆ จะได้ความหวานจากแครอทแล้วก็แอปเปิลนะคะ ซึ่งเราจะมาขูดเป็นเส้นฝอยๆ แล้วก็มาผัดก่อน ไม่ใช่ผัดคือรวนให้สุกทำให้สุก เวลานั่นคือพอเวลาเราทอดน้ำมันจะได้ไม่ออกมาพอตอนเรารวนให้มันสุกน้ำมันก็จะไหลออกมา ซึ่งเราจะไม่เอาน้ำห่อนะคะ อันนี้ก็แอปเปิลก็จะขูดเป็นเส้น ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้ หรือจะปอกก็ได้ แต่ปอกเพราะแอปเปิลนี้เวลาเราเอาไปรวน มันจะออกน้ำเยอะ แล้วถ้าเราไม่รวนเราเอาห่อเลยก็ได้ แต่เวลาทอดมันจะทำให้กระเด็นมาก นะคะ สูตรใครสูตรมัน เคล็ดลับใครเคล็ดลับมัน คุณย่าก็จะใช้อันนี้ ซื้อมาจากร้านอินเดีย แผ่นเล็กๆแบบนี้ไม่เคยห่อ สมัยก่อนซื้อจากร้านเวียดนามจะห่อแผ่นใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำไปกินกับลูกกับหลาน ในวันคริสต์มาสค่ะ โอ้ลืม <laughs> สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ Happy วันคริสต์มาส ทีนี้นะคะปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาขูดเป็นเส้นๆ ขูดด้วยไอ้ที่ขูดมะละกอมาจากเมืองไทยนะคะ มุมกล้องไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวต้องย้ายที่ขูดย่าจะขูดใส่กระทะเลย ขูดใส่กระทะที่เราจะไอ้รวนหมูให้สุกน่ะ พอขูดขูดได้ ก็จะเอามา นี่นะคะ จะขูดเป็นเส้นประมาณนี้เหมือนเส้นมะละกอนี่แหละ ขูดทั้งแอปเปิ้ลทั้งแครอทผสมกันเลยนะคะ พอขูดเสร็จผักกะหล่ำเราก็หั่นไว้เรียบร้อย อันนี้ขูดแอปเปิ้ล นะคะ ก็จะเหมือนเราขูดมะละกอค่ะ ก็จะขูดประมาณนี้ แอปเปิ้ลลูกใหญ่ก็ประมาณ2ลูก แครอทก็ 3-4 หัว ถ้าหัวไม่ใหญ่มากก็ คือแล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ ปริมาณเรากะเอา ว่าเราจะ อะไรยังไง เราชอบไส้เยอะๆ แล้วก็ ถ้าชอบกินผักกินผลไม้เยอะๆ เราก็ใส่เยอะได้ หรือคนที่กินมังสวิรัติหรืออะไรไอ้ ที่ไม่ใช่มังสวิรัติเขาเรียกอะไรนะ ที่เราก็ทำแต่ไส้ผักไส้แอปเปิลไส้ไอ้นี่ได้นะคะ เพราะ แล้วอีกอย่างคุณย่าจะไม่ใช้วุ้นเส้นนะคะ เราถ้าพวกที่กินเจกินมังสวิรัติก็จะใส่แค่ผักผลไม้ทำเป็นไส้ก็อร่อย คุณย่าเคยลองทำแล้ว แต่อันนี้ทำให้ลูกหลานกินด้วย เราก็เลยใส่หมูสับใส่อะไรเข้าไปด้วยค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีหมูสับเป็นไก่สับ เนื้อสับก็แล้วแต่นะคะ บดไม่ใช่สับเนาะเนี่ย คุณย่าก็จะขูดรวมกันประมาณนี้ เดี๋ยวจะชักช้าเสียเวลาก็ขูดให้ดูโดยประมาณเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กะหล่ำ หั่นเรียบร้อย กะหล่ำก็หั่นฝอยๆกว่านี้ก็ได้ แต่คุณย่าก็เอาแบบตามสะดวกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้นะคะ ต่อหลังจากที่ขูด แครอทขูดกะหล่ำไป ขอโทษค่ะขูดแอปเปิลขูดแครอทแล้วก็หั่นกะหล่ำเสร็จ คุณย่าก็จะรวนแบบนี้ แล้วก็ ใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ เนี่ย ก็จะรวนให้มันสุก แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็ค่อยมาห่อนะคะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่จริงต้องใช้หม้อ <laughs> หม้อรวน เพราะว่า มันเต็ม แต่ว่าพอดีหม้อคุณย่าอยู่ครัวข้างล่าง หม้อข้างบนเราเอามาใช้ <laughs> ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่มีหม้อว่างก็เลยเอากระทะซะเลย เพราะกระทะก็ใบใหญ่ รอให้ผักยุบก็จะเหลือไม่เยอะนะคะ รอให้กะหล่ำให้ไอ้แครอทยุบตัวลงหน่อยก็จะคงจะโอเค หม้อคุณย่าใบใหญ่ๆอยู่ข้างล่างอยู่ครัวล่าง แต่วันนี้ขี้เกียจวิ่งขึ้นวิ่งลงก็เลยทำอยู่ครัวบนนะคะ อันนี้นะคะไส้ของปอเปี๊ยะ ที่คุณย่าหั่นผักหั่นแครอทตอนแรกก็พูนๆ พอตอนนี้ผัด ไม่ใช่ผัดเนาะรวน คุณย่าก็จะพูดผิดเรื่อยรวนให้ผักให้แครอทให้แอปเปิลให้หมูสุก ก็จะยุบลงมาเหลือแค่เนี้ยมองหาผักไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแล้วคุณย่าก็ปรุงด้วยเกลือ ใส่เกลือให้ไปให้ไม่จืดมากนะคะ น้ำตาลไม่ต้องค่ะ เพราะว่าแครอทกับแอปเปิลมันก็ออกหวานๆนะคะ เพราะว่าคุณย่าจะไม่ใช้น้ำตาลในการปรุงอาหาร ถ้าใครขาดไม่ได้ก็ใส่ได้ตามชอบค่ะ ก็จะแค่นี้ง่ายๆของคุณย่าก็จะมีเกลือ พริกไทยก็แล้วแต่แต่คุณย่าไม่ใส่เพราะว่าจะมีหลานตัวเล็กๆเขาชอบกินคุณย่าก็เลยไม่ค่อยใส่ค่ะ เนาะ พอไอ้รวนสุกก็ประมาณนี้เราก็ปล่อยให้มันเย็นเดี๋ยวก็มาทำการห่อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเราผัด ไอ้ไส้ ปอเปี๊ยะเสร็จแล้วคุณย่าก็จะมาทำการห่อนะคะวางแผ่นลง นี้โอ้แต่ทำไม นั่นเล็กจัง คุณย่าไม่เคยใช้แผ่นเล็กๆแบบนี้ เคยใช้แต่แผ่นใหญ่ๆ จะเป็นยังไงเนาะวันนี้ อันนี้นะคะวิธีห่อของคุณย่า แต่ละคนอาจจะมีเคล็ดลับไม่เหมือนกัน แต่คุณย่าจะห่อประมาณนี้ โอ้ย จะเป็นยังไงเนาะวันนี้ทำไม คุณย่าไม่เคยใช้แผ่นเล็กๆแบบนี้เคยใช้แต่แผ่นใหญ่ๆ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ห่อม้วนๆ แต่ละคนก็เคล็ดลับการห่ออาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แผ่นมันเป็นแผ่นเล็ก คุณย่าไม่เคยใช้แผ่นเล็กๆครั้งแรกนะคะ เวลาทอดจะแตกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ใส่ไส้ ตักไส้ที่เรา ผัดสุกแล้ว รู้สึกว่าไส้จะเยอะเกินแล้วทีนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะ พับหัวพับสองข้างแล้วก็ม้วนม้วน ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า เพราะ คุณย่าใช้แท็บเล็ตถ่ายทำ มันไม่มีที่วางไม่มีขาตั้งต้องหาอะไรพิง ก็ม้วนประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค พอห่อเสร็จก็จะทำการทอดนะคะ นี้นะคะคุณย่าในต่างแดนก็เตรียมตัวจะทอดปอเปี๊ยะแล้วนะคะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนๆ แล้วก็จะจัดการเอาปอเปี๊ยะลงทอดค่ะ มาลุ้นมาลุ้นว่าจะ นั่นยังไง ไม่มีใครถือไอ้นี่ให้ มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ คือคุณย่าชอบ ไม่ให้น้ำมันเยอะเกินค่ะ เพราะมันจะได้ไม่ลอยขึ้นมา จะประมาณนี้ เอาไฟช่วงแรกให้ไฟ แรงหน่อย แต่พอได้สักพักคุณย่าก็จะลดไฟลงนะคะ ถ้าน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว คุณย่าก็จะได้ลดไฟลง เห็นไหมคะ ใช้แท็บเล็ตในการถ่ายทำเนาะ ไม่ได้เอามือถือ มือถือมีที่วางกล้องก็จะประมาณนี้นะคะ ทอดไปจนกว่าเหลือง แล้วค่อยนำขึ้น ทอดไปสักพักค่ะ เดี๋ยวสักพักเรามารอดูว่าเหลืองได้ที่หรือยัง อันนี้ยังนั่นอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่นะคะ ก็เริ่มเหลือง คุณย่ากลับข้างแล้ว แล้วก็หรี่ไฟลงแล้วนะคะ รออีกสักแป๊บหนึ่ง ให้มันเหลืองกว่านี้หน่อย แล้วค่อยตักขึ้นตะแกรงนะคะ ตักพักที่ตะแกรงแล้วก็ทอดอันใหม่ต่อ ให้เหลืองๆกว่านี้อีกนิดนึง กรอบๆ จะได้กรอบๆ แต่ระวังอย่าไหม้ อันนี้นะคะ คือที่ทอดเสร็จแล้วนำขึ้นมาก็จะเหลืองประมาณนี้ คือคุณย่ากลัวมันไหม้ก็เลยไม่เอาเหลืองมาก แล้วก็นำอันใหม่ลงทอดต่อนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสักครู่ทอดเสร็จ จัดใส่จานก็ชิมเลยค่ะ คือที่ทอดเสร็จแล้วก็จะได้สีเหลืองประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็จัดใส่จาน คนที่ชอบน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไอ้อะไรซีฟู้ดหรือไม่ใช่ซีฟู้ด เขาเรียกอะไรที่มันออกหวานๆ เปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ก็จิ้มน้ำจิ้มแบบนั้นแหละ แต่คุณย่าจะไม่ค่อยชอบจิ้มนะคะ คุณย่าจะทานเลยแบบเพียวๆ คือถ้าส่วนมากสามีย่าเขาก็จะซอสมะเขือเทศค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้